โอ้เหี้ยตูยืนแม่งเล็กเลย
บิ้วหน่อยดิ
ซ้าย
เฮ้ย
เป่าด้วยดูดูลงคาถา
เย็นดีกว่า น้ำโง่ดิ ว่าเล็ง ซ้าย
เฮ้ย เกมเซฟหล่อนะบอกให้มือมือหนึ่งเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มันไม่เป็นมือหนึ่งแต่วันนี้เลยวะ
เอาเล่นวะ
ตามไป
ไม่เล่นด้วย
ไปโอ้แบบปานิก้าเหลือป่ะ บอลต้องไปบอลลูก พุ่งเดียวเลยตรงกลาง
ใครจะยิงพลาดดีกว่า
เข้าแน่นอนแต่คนยิงเข้า
เฮ้ยจับมือเย่วางยาน้องเหรอ วางยาเด็กก็
ยิงว่ายิงอัดหน้า
อ๋อเดนี่ก็
โอ้โหเลยเหี้ยปังเลยไม่งน่าเสย
เต็มข้อ ชนเสา
โดนทีนะ เต็มข้อ ว่าไอ้ที่นี่น่าจะยิงแป๊ก
ปึ๊บ
เบอร์สิบสาม
พูดกับกล้องพูดกับกล้อง
แป๊กแน่นอน
สปอนเซอร์เหลือวะ
ว่าแป๊กเชื่อดิ ลูกนะ
เฮ้ยกูลุ้นเหมือนตอนกูลุ้นเมืองทอง
เออไอ้ยามมาหน้ากล้อง
เฮ้ย
ให้พวก เฮ้ยตู้ก้มด้วยโอ้ยอย่าเหยียบตี โอ้ย รู้ทองอะไรเนี่ย
เอ้ยโซเจมไหม ต้องเข้าเลยพ่อ โอ้ย
ว่าลูกนี้ไอ้เจมส์เซฟได้แน่นอน
เจมส์ไอ้เฮียอ้วนเนี่ย
ไอ้อ้วนนี่ยิงแป๊กเลย
ก็พักเส้นยึดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พุ่งหน่อยเพื่อนพุ่งหน่อย
พุ่งไม่ไป
พุ่งหน่อยเว้ยพุ่งหน่อย
วายแมวยิงเต็มข้อแน่นอน
เองกระโดดอยู่กับที่ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันวางยานะเว้ย
เฮ้ยมีเป่าด้วยเว้ย
อ๋อเหี้ยมึงถุยสเลดเหรอ
ไอ้พวกแบบคิดว่ายิงยิงยิงชัวร์ๆเนี่ยแหละสัตว์เนี่ย ยิงออกไอ้เหี้ย
ที่เราเล็งไว้อะ
เฮ้ยอะตอน ไอปอนอ่ะ แพ้ชัวร์แล้ว
ไอ้พวกตัวชัวร์เนี่ยแหละ
บอกแล้วมันชิว
ไอ้เหี้ยกินหนมแหละจริง
มึงจะนิ่งเกินไปมึงนิ่งเกินไป
โคตรกินหนมเลยเหี้ย
กูรู้ว่ามง
สั่นเขี่ยเข้าดิอ่ะจริง
เอาหัวไถเข้าไปเหอะไอ้เหี้ย
ว่า ไอ้อาร์มอาร์มอาร์ม วันหลังให้ปอนตอกส้นเข้าเถอะ ลุ้นไว้เยอะ เราเราไม่ได้ทันลุ้นนะเมื่อกี้
ไม่ได้ลุ้นเหี้ยเลยเป่าปิดเดินมาเขี่ยเข้า
กลัวกาก
ว่าซ้ายว่าซ้ายซ้ายแน่นอน ว่าเจมโดดอีกคนละนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เจมน่าจะโดดทางเดิมอ่ะ
อันนี้คนนี้ ถ่ายรูปถ่ายรูปไปกันเลยถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับนันเร็ว
โอ้ยกำนัน
ถ่ายรูปกันนะ
ยังโทรศัพท์ไม่อยู่ภู
อยู่ตรงนั้นอะตรงแผงน้ำอะเอามาถ่ายดิ
ไหนอะ
ไอ้แบงค์หยิบโทรศัพท์กำนันถ่ายรูปเลย ตรงแพ็คน้ำอะ
ไหน
แพ็กน้ำ
เจอวะ
อู้ย เกือบ
เดี๋ยวชิบหาย
ดู
เหนื่อยไงยืนทำไมเหี้ยเหนื่อย
ยืน
ยืนลุ้นจะหนามแข็งอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกที่อยู่บนนั้นแม่งตะโกนชิบหายเลยเจ้าเบอร์สิบเจ้าเบอร์สิบเจ้าไอ้เจมส์ <laughs> เต็มเลยไอ้เหี้ยเหี้ยแม่งยืนยืนอยู่เป็นสิบคนหลังต้นไม้อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ เมื่อกี้กระดอนออกนะ ดูดูคนเชียร์ข้างสนามครับ เกาะติดสนาม
ไอ้นิวชิคเก้ คนนี้ยังไงอาม
นี่ท่าดีท่าดี
ถ้าไอ้เหี้ยนิวยิงไม่เข้า
กลัวมีสบายวะลุงนี้
เร็ว
นี่
ยิงกลางเลย
นั่นนั่นแหละ
ในเกมไม่ยิงเหี้ย
นี่แหละ
เสียไม่ได้นะ
กัปตันแม่งโดน เอาไอ้เจมกูกิน
กัปตันแล้วเนี่ย
ยิงฝั่งไหนดีกว่าฝั่งไหนดีกว่า
เกมโดดกลางรออะไรเงี้ย
กัปตันมันยิงกลาง
แล้วโกเราอ่ะ
ฮะ
โกเราอ่ะ
พุ่งซ้าย
โกเราพุ่งซ้าย เฮ้ยเจมใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ไอ้เจมใหญ่กว่าอย่าไปกลัว
เจมใหญ่กว่า
ไม่โกมึงข้างหลังอะใหญ่กว่า
เอามันเซฟได้นะเว้ย
ว่าลูกเนี้ยไม่เหลือ
เจม
เฮ้ยโว้ย บอกแล้วว่ายิงกลางไอ้เหี้ย
ไปพี่เป้เว้ย
เฮียเป้เหรอ ไอเฮียเป้เหรอ
ไอพี่เป้ยิงจุดโทษกีฬาสีปีแล้วนะเว้ยสุดท้าย
ใครว่าที่ยิงผ่าน กีฬาสีนี้แล้วอ่ะ
ไม่รู้แต่เป้ยิงสองลูกอะยิงเปิดกับยิงปิด
โอ้ย
เข้าเข้าเข้า
เข้าเข้า
เข้าจานเข้า
ตรงเลย
ตรงเลย
เก็บของ โอ้ยเป้ยิงจานมาเก็บของเฉย
กูว่า
โอ้โห
อาจจะชนะ
ในเป้
โทษได้
โปรตุเกสไง
ได้
อ่านไม่อ่านได้ไง
ไอ้พวก เชียร์เชียร์
โอ้ ใจเย็นกูใจเย็น
จานใจเย็น ทางเดิมเจมส์
โกยิงเลย
ไอ้ต้า
ไอ้ต้ามึงนั่งเลยต้า
ไอ้ต้าเหรอ
ต้านั่งต้า
โอ้กลับบ้านดีกว่าปะ
ไอ้ต้าสู้ๆ ไอ้ต้ากูรู้มึงทำได้
เป็นกูเรื่องอะไรมายิง
กำลังจะเตะปั๊บเอาไอ้เหี้ย
อยู่นี่กู
เสียเข้าทางเขาเฉยเลย
หน้ามันเดินไปมันก็ไม่มั่นใจ
ไอ้จะโดดจะโดดเยี่ยเมื่อกี้จะโดด
ไม่ไม่ถึงอะ
เปลี่ยนตัวโกเลย
ไอ้เหี้ย ควาย
ประตูมันเปลี่ยนได้เหรอ
ได้
ประตูเปลี่ยนได้เหรอ
ปกติมันเปลี่ยนไม่ได้นะ
ปกติต้อง
เจมส์ ตามไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
เวลาคนซ้ำมึงเยอะ แล้วประเด็นคืออะไรวะทั้งคลิปยิงเข้ายกเว้นไอ้เหี้ยต้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังเหลืออีกลูกนึง
ไอ้เหี้ยโอ้ย อ้าม ฝากถึงเพื่อนมึงดิ เฮ้ย
ตอน
เต็มคอเลยเนี่ยมีไว้ทำไม
เฮียคนบ้าเลยสัตว์
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
อามอามอามถ้าชนะเราลงไปเลย
ไม่ลอย
ดูธงชาติเลย
บอกแล้วว่ามันยังไม่จบ
ใครยังไม่ยิงเลยวะ
ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
เกม เซฟเว้ยมึงอะ
ไอ้เนี่ย
เกมเซฟได้
แน่นอน
รอบเลย
สัตว์เซฟได้มันยังไม่จบ เรายิงก่อน เรายิงก่อนมันต้อง
เฮ้ยยังไม่จบเลยลูกนึง
มันต้องให้
ต้องให้ประตูออกมายิงปะ
เออ
ลูกสุดท้ายอะ
โอ้ยต่อไปเลยแล้ว
ทั้งหมดอะ เหลือเล
ฮะ
เหลือเล
ยิงก่อนเรายิงเข้า
เหลือเลกับเจมส์
ที่นี่อ่ะเซฟเนี่ยมันก็เซฟได้กัน ไม่ก็เซฟเข้ากันแล้ว
ว่าลูกเนี้ยชนะเว้ยบ้านได้
เฮ้ย
ไอ้เกมไอ้เซฟได้ก็ชนะนะเว้ย
ไอ้วิ่งไปหาเจมส์นะ
ตอนยี่ป่า
โยนมาโยนมา
เอาดำเทปลินอะ
ถ้าแม่งเป่าแบบจบเราวิ่งไปได้
ใบใหม่ๆอ่ะ
โอ้ยมีเวลานอนไหมเนี่ย
ครับ
พี่ไม่ไหวให้คนอื่นเป็นเดี๋ยวเวลา
เฮ้ยอะไรทำไมไม่ออกไปข้างนอกอ่ะ
เพิ่มโทรศัพท์เพื่อนเผื่อไอ้ฟ้าโทรมา
เก็บไปไหน
จังไรอยู่ เก้าสาย เย็ดเฮ้
สกิดดู
จุกกระดูดีไอ้สัตว์ดูกูเนี่ยตาย ดีซี
เราแข่งบอลอยู่
ที่มึงแข่งเจ็ด ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ ลูกนี้ไม่
โอ้ย
โอ้ยเอาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ยืนหันหลังดีกว่าเรา
ไปเลย
เฮ้ย
เข้าเลยแล้วอย่าอย่าอย่า
เรามีโก comeback อยู่
อย่าบอกให้เก็บของไง
ได้ลุ้นอยู่ฮะ
อย่าฆ่ายกกระติกเอง
เออช่วย
แต่ขยะ
เขาเก็บ โกยแล้ว เปลี่ยนที่เลยนะโก
เฮ้ยอาร์มไปเปลี่ยนประตูเดี๋ยวไปอาร์มไปเขาเปลี่ยนอาร์มไปเปลี่ยน
ไออาร์ม
ออกมาแล้ว
เปลี่ยนไม่ได้เพราะต้องในสนาม
มันอยู่ในสนามอะ
ต้องอยู่ในสนามอ่ะเปลี่ยนได้ ใครเซฟเก่งวะ
กูนี่ไง
เสื้อส้มอ่ะน่าเก่ง
จ้าเปลี่ยนประตู ใครวะใครวะนี่ไงไอ้นั่นไงปอนไอ้นั่นไง
ไอ้ปอไปปะ
บอลปะ
ไอ้นั่นไอ้ชื่ออะไรนะ
ไอ้ต้า
ไอ้อัน ไอ้อันเออไอ้อันไอ้อันน่ะ
เป็นประตูดิ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ไอ้เหี้ยเขายังเปลี่ยนได้เลย
มึงโชว์หน่อยดิ
ไปแก้ตัวหน่อยปะ
นี่เลย
เอ้ย
อัน
เฮีย
อัน อันอัน
เอาจริงนะเว้ย
ไอ้เจมมาเนี่ย
เอาจริงนะเว้ยมันไม่ต้องพุ่งกันเลยเว้ยมึงแค่วิ่งไปดัก
ไม่เข้าไปยิงได้ด้วยเหรอวะ
เพราะมันยิงไม่แรงไอ้เหี้ย วิ่งไปดักแบบ
ไม่ได้
มันขอยิงได้เว้ยประตูอ่ะไอ้เจม
หรือตีมันธรรมดา
ยิงได้
ไปกูขอยิงเองลูกออกไป
แต่ไม่ต้องพุ่งอ่ะ
แล้ว
เจมยิงดีเว้ย
เพราะมันยิงสูงใช่ไหมล่ะ
แล้วหมดตัวยิงยังวะ
หมดแล้วเราเรายิงเรายิงก่อนไงเรายิงก่อนเรายิง
เครื่องบินมาร้องกากกาก
กาบินมา
เข้าแต่ว่าถ้าถ้านี่ยิงเข้าไอ้ยถ้ายิงไม่เข้าเราก็ชนะเลยไง
ใช่ป่ะ
ว่าโรงเรียนเรา
เจมส์รับได้อยู่แล้วเว้ย
เจมส์ หัดเทวะเจมส์
กลางไป
หัดเทวะ
ประตูแม่งยิงออกแน่นอน
ขวา เฮ้ย ขวา
เจมส์
ยิงดีนะ
ไอ้เจ็บ
ไม่มีสายหน้าเลย
บอกแล้วว่าขวา นี่มันสิบสิบแล้วนะ
ลูกสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
เอ้ยถ้าเจมส์ยิงเข้ายิงไง
เอาเฮ้ย
ก็วนใหม่
ยิงอีกวะ
นี่มันไอ้เจมส์นี่หว่า
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาของเอาของออกมาเนี่ย
ไม่เหลือไม่เหลือ
อุ้ยผูกยืมเท้าอย่างนั้นนั่น
ถูกหรือผ่อนว่า
ผมว่าลูกนี้ เจมส์จะสังหารแล้ว
ลูกเตะใบมีดโกนไป
ทำไมวะ ทำไมวะ
ขวา เอ้ย เหี้ยลุ้นไปสัตว์นี่ยังนิดเดียว
แม่งยิงไม่ห่างตัวเลย
ใครยิงพลาดนี่แพ้ปะ
ก็เสมอกันอยู่อะ
ต้องให้กูปลุกเสก
อยากโชว์
อ่าเว้ย
เฮ้ยบอลบอลยาบอลยา
เราตาหน้าเราตาหน้า
พอสาหน้า
ตาหน้าตาหน้า
เหมือนเล่นบอลโรงเรียน
ยิงวันสามสิบลูกอ่ะ
โอ้
รอรอแล้วกันต้องรีบไว้ปอนยิงกันมืดแต่วันเนี้ย
กลับบ้านไปดิ
ซ้าย
โอ้
โดนหลังไอ้สัตว์
เหี้ย ไอ้ปอนเป็นกูว่าเฟี้ยวกว่า
เออกูเอาไอ้ปอนไปในฟีฟ่าต่อได้หรอ
ไอ้ปอนเป็นประตูดีกว่าให้กู
กลับบ้านเอาไปยิงก่อนนะ
ไอ้ที่เป็นบูดาประตูเลยดีที่อะไรเสียไปไม่ได้
ไอ้แค่ยี่สิบสามลูกเองวะ สิบสามลูกนี่วะ
ไม่รู้ว่าคลิปกูสิบห้านาทีแล้ว
เนี่ยแม่งก็มึงเปลี่ยนไปประตูทีละคนเนี่ยเดินไปทีละคนยิงเองเซฟเองยิงเองเซฟเอง โรงเรียนเนี่ยยิงยิงเข้าเป็นประตูที่ง่ายสุด ให้เป็น
อะไรวะไอ้เจมไม่ให้เป็นเหรอ เจมมันเล่น อยากเป็น
ก็จับทางได้ จับไม่ได้หรอกไม่ใช่บอลไม่ใช่
เดี๋ยวจริง
ยิง แบบนี้แม่ง
น่ะ
พอป๊อกบาเข้ามา
บอยเล่นเกมแข่งกันต้องพอยืนรับไม่ได้เยี่ยม
ว่ายืนเฉยๆน่าจะแม่ง
เอาง่ายวิ่งกระโดดไปทางนึงอะแล้วเอามือปัดอะจบไม่ต้องไม่ต้องพุ่งเลย สูงดีเพราะงั้นมันก็ยิงโด่งแล้ว
เออไม่ยืนเรียกกันหรอกดีไป
ฝั่งกูให้เลย
เข้าเว้ยเบอร์สิบแปด
ขวา
ไม่เข้า
โหลูกแม่ง
นอนช้า
เจม เจ้าเบอร์สิบ
เจ้าเบอร์สิบเจ้า
เจ้าเบอร์สิบ
ไม่ของวะเนี่ย
แม่งขี้ไปล้างตูดแน่เลย
เปลี่ยนหรอก
จับเบอร์
เจ้าเบอร์สิบ
ไว้จับหำมา
สามสิบลูกอ่ะกูบอกให้
นี่
เฮ้
เดียว
แม่งเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย นี่ท่านี้เลยกูไม่ยิง
เชื่อไม่ต้องเตะกัน เก้าสิบนาทีเชื่อมัน
อาจารย์กลับบ้านยังวะ
เอ้ย
ไป
ไม่ต้องเตะเก้าสิบเชื่อมันเตะจุดโทษดิอ่ะ วันนี้อะครบเวลา ว่าลูกนี้ไม่
เจมส์เจมส์
เอาเว้ย
โอ้ย
นอนกับ
มันเป็นที่อะไรกับขานะลูก
ฆ่ากันเลย
บอกมันดิตะโกนนี่
ทีมไหม
ไอ้เจไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน กระโดดพุ่งเอา
อามลงดิ
ตอนอย่างงี้ปอนไปปอนไอ้เหี้ย
เออแค่นั้นแหละ
ทำขาสั่นนะ
โชว์ขาสั่น
อย่างเงี้ยให้เขากลัวไง บอกมาตอนเช้าตรงนี้ ถ้าไม่มีกูรู้กันนะต้องเจอมันตัวต่อตัว เออ เฮ้ยตอนกินน้ำนะ ถ้าพรุ่งนี้เราถ้าพรุ่งนี้เราแพ้เราก็ไม่ต้องมา ไม่ถ้าวันนี้เราแพ้ก็ไม่ต้องมา
เฮ้ย
โอ้
ทำไมวะ ทำไมวะ
อะ
ยิ่งกว่าซาต้ามึงอีกไอ้เหี้ย ทำไมวะ
จมูกมึงอ่ะ
มันมันจะยิงเท้าขวาไปแล้วยิงซ้าย
ใช่เหรอ
เออมาดูท่าแม่งเนี่ย
น้ำโมเหี้ย
แม่งหล่อ
ไอ้เหี้ย
ได้
แอบดูเหรอแอบดูเหรอ
เอ้ยเอ้ยฮุกฮุก
ทำได้ไงวะ
แอบดูแอบดูความสำเร็จ
เปล่าเอาเปล่า
เซฟแน่นอนลูกเนี้ย
เซฟแน่นอน
เซฟแน่นอน
เฮ้ย
โอ้ยผมไม่น่านอนเลย
ไม่ต้องนอน
ไปปอนไปเซฟทีปะ
ไอ้ปอนไปปอน
ไอ้บอลมึงชัวร์สุดแล้วไอ้เหี้ย
ปอนเชื่อดิ
ไม่มั่นใจเลยฮะไปดูนะ น้ำ น้ำ น้ำ
อยากได้ก็มากินเอาเองดิเฮ้ยหิวน้ำต้องให้เอาไปให้เหรอ
โดนแล้วตี
หลอกเล่นหลอกเล่น อุ้ย มือกูไม่ดีนี่หว่าหยิบตั้งนาน โอ้ยเหี้ย
เล่นเสียวอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยลูกแรกก็เสียว
เด็กป ห้าใช่ไหม ไม่เคยเป็นประตูมาก่อน
ดีเว้ยวิ่งไปแบบมั่นใจนะ เจมส์ นึกถึงหลวงพ่อคานไหม
หลวงพ่อคาน
ไอ้เจไม่ต้องนอนนะ
เจม
ไม่ต้องนอน
พูดเสียงดังมัน
เหี้ยเดี๋ยวแม่งยิงลูกเรียบเลยสามที
เอาอย่างนี้เหรอ
นี่ได้แบบนี้แหละเฮียไม่ได้ลุ้นหน่อยพุ่งไปนี่
โน่นอีกแล้วโน่นโน่น
ยิงกี่ลูกกันเนี่ยไอ้เหี้ย
มานั่ง
มึงกี่ memory มึงกี่กิกอะ
หกสิบสี่ ยาวไปยาวไปยี่สิบแล้วยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
ยี่สิบนาทีอัดไว้ใครดูอะ
อัดให้ในกลุ่ม
โอ้ยเหี้ยกว่าจะส่งเสร็จ
ถ้าไม่อยากจะตัดประตูแล้ว
ปอนเหรอ
ไม่ได้เลยว่ะ
กี่ลูกกันแล้ววะเนี่ยยี่สิบแล้ววะ
ยี่สิบนาทีแล้ว
ยี่สิบสองเหรอแต่ยี่สิบสองจะครบคนแล้วเนี่ยเหลือไอ้ตาเหลือไอ้นิว
อันนี้โฟนอะไรเอสดีป่ะหรือว่าอะไร
เอส อี
นี่แหละกูให้แมวเซฟได้มาดิ
เอาดิ
ยังไอแมวเซฟลูกที่สามสิบห้าครับเลย
อาชีพเท่าไหร่
อยู่เหมือนกัน
โอ้ยเฮียกูนอนรอเลย
เฮ้ยยี่นี่มา อยากกลับบ้าน
เอาลงกลุ่มเลย
หลวงพ่อคานเอาไม่อยู่ใช่ไหมเอาหลวงพ่อเซฟไป
เซฟ
ว่าอยู่ไหนก่อน
เดิม
ก่อนก่อนไหนวะ
คานแน่เลย
เดิมแล้ว
ตรงกลางเชื่อ
มันเต็ม
ตัวนี้ยิงหนักแล้วตัวหนักนะเนี่ย
ตัวหนักยิงตรงกลาง
เฮ้ยหลวงพ่อเซฟไปหลวงพ่อเซฟอ่ะ
บนรถหรือเปล่า
เ
เอาบนรถมาช่วยเซฟหน่อย
เตบลิน
ที่บ้าน
เราพี่น้องเตบลินปายองเราลองเพลงเอ
เฮียดูกลับบ้านละ
เตบลิน
เฮ้ย
ไม่รู้เหรอลูกเนี้ย
ไม่ได้แดงตอนมันรัก
อ้าวอ้าว
วิ่งหนีเฉยเลย
อืม
เหี้ยรอรอได้วะ
ไอ้ตีมึงไม่ไปยืนยิงกับเขาอ่ะ
นิวชิปชิป
เดี๋ยว ไม่กล้าเลยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย
อี
มันก็ไม่ได้เสียวเอ้ยอาบอาบน้ำให้มันคนยังไง
อ้าวเฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาเป็ดเปิดเปิดฝาไหมวะ
นี่มันเปลี่ยนตัวบ่อยวะ
เหี้ยแม่งฝึกประตูมาทุกคนไม่ได้เหี้ย
ว่ามันฝึกยิงมากว่ะ แม่ยิงสวยจังยิงอะ บอมลูกนี้เป็นไงบ้างอะ
กูว่าบอลเซฟ
ดูดูจะเหงื่อ โอ้ยเหี้ย
โอ้เมื่อกี้ผมพูดยังไงก็ถูกแล้วน่ะถ้าไอ้เจมส์ก็ได้แล้วน่ะเซฟลูกนั้นน่ะ
เป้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 
โอ้โห
เปเป้
ไอ้ที่แล้วใครยิงพลาดแบบ
เสียวเลย กูยิงยังเข้าอ่ะบอกให้บอกให้กูยิงเข้าลูก
ตาห้ามเปลี่ยน
ห้ามเปลี่ยนกับนอกสนาม เออ
นี่จะเปลี่ยนกับใครวะนอกสนาม
ๆกูอยากกลับบ้านแล้ว
รีบรีบยิง
นี่
ไอ้เป้เหี้ย
เฮ้ย เฮียให้เหมือนกันเลยมึง
ยังมาเสียตลอดเลย
ก่อน มาเดียวเดียวกับไอ้ปอนเลย
มาเลยนิ้วแต่นิ้วเลย
มีแรงหน่อยไม่ได้เหรอ แล้วเข้าไปเข้าไปกันเลยแล้ว
เต็มเล่น
รุ่นยาวเซฟเพื่อนผม
เซฟชัวร์
เบอร์เก้า
มีเขาเซฟอยู่วันนั้นวันหนึ่ง
เซฟชัวร์ กีฬาสีตอนมสามมันก็มาขอกูเซฟนะเว้ย
แล้วเป็นไงบ้าง
เซฟได้
ใช่อะประตูแคบนิดเดียวกันนะแค่เซฟได้วะ
นี่ไงโอ้ยปัญหาแมง
แม่งทิ้งตัวไปเขารู้ว่า
กูไปไปรอที่รถนะ
เทพเล่น
เออกูว่าเก็บของรอได้บอก
ได้ยกไปทีเดียวไอ้เหี้ย
เทพเล่น เทพเล่น
ได้ยกไปทีเดียว
เฮียยิงกันจนหมดแรงอ้าวไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรวะ
กราบแล้ว
ทำอะไรวะ
ไม่เสาโกจะหลุด
มาเดี๋ยวไปดูในคลิปว่าเขาทำอะไรเชียว
เขาง่วงเขาง่วง
นะโม
ว่าเขาปะ
เข้า
ฟังไหน
ซ้าย
ซ้ายเหรอ จัดไป
แอบมองหน้าแอบมองหน้านี่
ซ้ายคือซ้าย
เท่ครับ
งามเรียก
ในในในตารางมีอยู่
จบจบไป
ไม่เข้าเว้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย แมวทำได้ ใครทำครับ นี่ดูดู
เฮ้ย
โอ้
กลับบ้าน
ได้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
ไปหวัดดีโค้ชก่อนไปลูกไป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 เข้าแถวไปหวัดดีโค้ชก่อนเร็วลูกไปเร็ว
เอาชิบหายไอ้เหี้ยแมวตาย